ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่ สองร้อยห้าสิบสาม ความท้าทายที่แหนบ หลังจากเดินทางครึ่งวันตงว่านชิวและกลุ่มของนางก็กลับมาที่เมืองไห่หยู แหนบเป็นหนึ่งในสิบตระกูลที่ดีที่สุดในเมืองไห่หยูและมีผู้เชี่ยวชาญสองคนในอาณาจักรวิญญาณแท้จริง ตงเลี่ยงพ่อของตงว่านชิวและปรมาจารย์ตระกูลตงอยู่ที่อาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงระดับสอง ท่านพ่อขอดูอาการบาดเจ็บของเขาหน่อยได้ไหม อีกนานแค่ไหนเขาจะตื่น ทันทีที่ตงว่านชิวกลับไปที่ตระกูลตง นางได้นำซูโม่ไปหาพ่อของนางเพื่อให้เขาตรวจสอบ เหตุผลหลักที่ตงว่านชิวพาซูโม่มาด้วยเพราะนางใจดีเป็นพิเศษและน่าเสียดายที่เห็นเขาถูกสัตว์ร้ายผ่าครึ่ง นางยังสงสัยว่าซูโม่จะหลีกเลี่ยงการถูกสัตว์อสูรระดับห้าระดับสองกัดได้อย่างไร แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่จุดสูงสุดของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณที่ได้ฝึกฝนทักษะการปรับแต่งร่างกายขั้นสูงงอ เมื่อหมดสติก็ไม่สามารถป้องกันเขี้ยวของสัตว์อสูรระดับห้าระดับสองได้ ขอข้าดูหน่อย ตงเลี่ยงอายุประมาณสี่สิบปีและมีใบหน้าที่เรียบเนียนและมีอำนาจ เขาตรวจชีพจรของซูโม่ฉีดพลังชีวิตแท้เล็กน้อยเพื่อตรวจอวัยวะของเขาและสุดท้ายก็กล่าวว่า พลังปราณของเขาค่อนข้างคงที่แต่อวัยวะภายในของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้หมดสติเพราะอาการบาดเจ็บแต่เนื่องจากเลือดปราณที่ปั่นป่วนในสมองของเขาหลังจากถูกโจมตี นี่ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงให้ยาความมืดวิญญาณแก่เขา แล้วเขาจะตื่นขึ้นในสามชั่วโมง ตงว่านชิวยิ้มอย่างอบอุ่นและพูดว่าข้าดีใจที่ได้ยินว่าอาการบาดเจ็บไม่ร้ายแรง ตงเลี่ยงเห็นว่าลูกสาวของเขาค่อนข้างผูกพันกับชายที่หมดสติคนนี้เขาชั่งน้ำหนักคำพูดของเขาแล้วพูดว่า ชิวเอ๋อเจ้าใจดีเกินไปเจ้าพาผู้ชายคนนี้เข้ามาโดยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย เขาถอนหายใจและพูดต่อแล้วข้าจะจัดคนมาดูแลเขาสักสองสามวันแล้วส่งเขาไปเมื่อเขาตื่นขึ้น ตงว่านชิวพยักหน้านางรู้ว่าพ่อของนางพูดถูก พ่อของนางพูดถูกนางไม่ยอมให้คนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลตง จากนั้นพวกเขาก็ให้ยาความมืดทางวิญญาณแก่ซูโม่จัดให้มีคนดูแลเขาและจากไป หลังจากผ่านไปสองวันนิ้วของซูโม่ก็สั่นเล็กน้อย จากนั้นดวงตาของเขาก็เปิดขึ้น ซูโม่ก็ผุดขึ้นมาทันทีความคิดแรกของเขาคือเขากำลังตกอยู่ในอันตรายและเขาต้องหลบหนีมันไม่ดีที่จะอยู่เป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นสภาพแวดล้อมของเขาเขาก็ตกตะลึง เขาอยู่ในห้องฟุ่มเฟือยนอนอยู่บนเตียงนุ่มขนาดใหญ่มีคนใช้กำลังทำความสะอาดห้องซึ่งเขาจ้องมองด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นทำไมข้าถึงอยู่ที่นี่ข้าอยู่ที่ไหน ในหัวของซูโม่เต็มไปด้วยคำถามเขาจำได้ว่าเขาถูกไล่ล่าโดยปังเหอแห่งพันธมิตรสวรรค์แล้วมาที่แม่น้ำขณะที่เขากำลังจะดำน้ำปังเหอก็เหวี่ยงหมัดที่แข็งแรงพอที่จะทุบภูเขาให้แตก แม้ว่าเขาจะใช้การโจมตีครั้งสุดท้ายของดาบวายุสวรรค์ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดของดาบวายุสวรรค์เขาก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้หลังถูกหมัดอันรุนแรงกระแทกจนหมดสติ ข้าอยู่ที่ไหนซูโม่ถามคนใช้ คนใช้ถูกจู่โจมจากการกระโดดอย่างกระทันหันของซูโม่และเขาก็พูดหลังจากนั้นครู่หนึ่งนี่คือคฤหาสน์ตระกูลตง คฤหาสน์ตระกูลตงหรือ ซูโม่ถามอย่างสับสนคฤหาสน์ตงอยู่ที่ไหน คฤหาสน์ตระกูลตงเห็นได้ชัดว่าอยู่ในเมืองเฮยหยูตอบคนใช้ ซูโม่เริ่มสับสนมากขึ้นคฤหาสน์ตระกูลตงเมืองเฮยหยูเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เมืองเฮยหยูอยู่แคว้นอะไรข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงซูโม่ถามอีกครั้ง เมืองเฮยหยูอยู่ในแคว้นต้าชิงเจ้าไม่ได้มาจากที่นี่เหรอคนรับใช้กล่าวนายหญิงของข้าพาเจ้ากลับมาหลังจากที่เจ้าหมดสติจากอาการบาดเจ็บ ซูโม่พยักหน้าเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะจบลงในแคว้นต้าชิงหลังจากที่หมดสติเขาต้องล่องลอยไปในแม่น้ำที่นั่นแน่ จากนั้นเขาก็ตรวจสอบอาการบาดเจ็บภายในและขมวดคิ้ว อวัยวะภายในของเขาได้รับความเสียหายในระดับหนึ่งและบางส่วนก็แตกออก หากการบาดเจ็บรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นกับนักศิลปะการต่อสู้ในขอบเขตการเพาะปลูกปราณพวกเขาคงไม่รอดนานกว่าหนึ่งชั่วโมง โชคดีที่ซูโม่แข็งแกร่งพอที่จะทนต่ออาการบาดเจ็บเหล่านี้และฟื้นตัวได้ในเวลาประมาณสิบวัน คราวนี้ถ้าไม่ใช่ร่างกายที่แข็งแรงของมนุษย์และทักษะการป้องกันที่ยอดเยี่ยมเขาคงตายไปแล้ว การฝึกฝนของปังเหอควรอยู่ที่ระดับสามอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงเขาแข็งแกร่งมากซูโม่บ่น แม้ว่าปังเหอจะสูงกว่าชีเฟยอยู่เพียงระดับเดียวเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพลังของปังเหอนั้นแข็งแกร่งกว่าของชีเฟยอยู่ถึงสิบเท่า ซูโม่รู้ว่าศิลปะการป้องกันตัวในระดับที่สูงขึ้นนั้นมีความแตกต่างกันมากกว่าแต่นี่มีความแตกต่างที่ใหญ่เกินไป ปังเหอน่าจะมีพลังมากกว่านักศิลปะการต่อสู้ทั่วไปในขอบเขตวิญญาณแท้จริงระดับสาม ซูโม่รีตาเป็นประกายและคิดว่าปังเหอข้าจะฆ่าเจ้าอย่างแน่นอนในอนาคต ปังเหออยู่ในรายชื่อผู้สังหารซูโม่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานซูโม่ก็อดกลั้นความปรารถนาที่จะฆ่าของเขาและมองกลับมาที่คนรับใช้แล้วถามว่านายหญิงของเจ้าอยู่ที่ไหน ซูโม่วางแผนที่จะออกจากแหนบเขาไม่รู้จักแหนบใดๆดังนั้นเขาจึงรู้สึกไม่สบายใจที่จะอยู่ แน่นอนเนื่องจากนายหญิงของตระกูลตงช่วยชีวิตเขาไว้เขาต้องขอบคุณนางด้วยตัวเอง นายหญิงน่าจะอยู่ที่สนามฝึกการต่อสู้ของครอบครัวคนรับใช้กล่าว ซูโม่พยักหน้าเขากำหมัดและถามคนใช้อย่างสุภาพว่าเจ้าช่วยชี้ทางให้ข้าได้ไหม จากนั้นคนใช้ก็พาเขาไปที่สนามฝึกการต่อสู้ของตระกูลตง วันนี้สนามซ้อมมวยยุ่งมาก มีวงแหวนต่อสู้อยู่ตรงกลางของสนามฝึกการต่อสู้และด้านล่างมีศิษย์กว่าสามร้อยคนของตระกูลตงรวมถึงตงว่านชิว เหลียงเหยาและ เซียวชิง ผู้ชมสูงสองคนยืนอยู่ที่ขอบสนามฝึกที่ระดับสูงสุดของผู้ชมคนหนึ่งยืนเป็นปรมาจารย์ของตระกูลตง ตงเลี่ยงและผู้อาวุโสของตระกูลตงอีกโหล ผู้ชมคนอื่นๆยืนนับสิบคนรวมทั้งนักศิลปะการต่อสู้วัยกลางคนและผู้อาวุโสบางคนพวกเขาทั้งหมดมีสายตาที่ลึกซึ้งและเปล่งรัศมีของความแข็งแกร่งซึ่งพิสูจน์ได้ว่าไม่อ่อนแอว่าระดับสูงสุดของแหนบ ท่านอาจารย์เนื่องจากทุกคนอยู่ที่นี่เราควรเริ่มการท้าทายชายวัยกลางคนพูดกับตงเลี่ยงซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลัก ชายคนนั้นสูงอย่างเหลือเชื่อแต่บางราวกับท่อนไผ่และใบหน้าที่จมดิ่งของเขาดูน่าขนลุกมาก เขาคือเหวิงเฉินปรมาจารย์ของตระกูลผู้ยิ่งใหญ่อีกตระกูลหนึ่งในเมืองเฮยหยูแห่งตระกูลเหวิง ตงเลี่ยงได้ยินสิ่งนี้และตอบด้วยการพยักหน้าใช่เริ่มกันเลย ชายหนุ่มร่างสูงและผอมที่มีรูปร่างหน้าตาแบบเดียวกับเหวิงเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเหวิงเฉินสวมชุดคลุมสีน้ำเงินขนาดใหญ่ ชายหนุ่มร่างสูงผอมมีสีหน้าหยิ่งผยองเขาบินไปที่ใจกลางของวงแหวนต่อสู้ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว จากนั้นชายหนุ่มมองลงมาจากแหวนที่ตงว่านชิวด้วยสายตาที่ชั่วร้ายและพูดด้วยรอยยิ้มว่าชิวเอ๋อน้อยข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญาถ้าข้าชนะเราจะต้องมั่นหมายกันทันที ตงว่านชิวรู้สึกเบื่อหน่ายกับชิวเอ๋อที่มีชื่อเล่นโดยเขานางขมวดคิ้วเจ้าทำไม่ได้ดังนั้นไม่ต้องคิดมาก นางรู้สึกหมดหนทางอย่างมาก ชายหนุ่มคนนี้ชื่อเหวิงคุยหวูลูกชายคนเดียวของอาจารย์เหวิงเฉินของตระกูลเหวิง เหวิงคุยหวูมีความสามารถมากเขาถึงระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและมีชื่อเสียงในเมืองเฮยหยู เหวิงคุยหวูไล่ตามตงว่านชิวมาเป็นเวลานานหากมีอัจฉริยะรุ่นเยาว์คนอื่นๆไล่ตามนาง นางอาจพิจารณายอมจำนนแต่นางไม่ต้องการที่จะเห็นด้วยกับเหวิงคุยหวูอย่างแน่นอน ทุกคนรู้ดีในเมืองเฮยหยูว่าแม้ว่าเหวิงคุยหวูจะมีความสามารถแต่เขาก็ยังลามกและล่วงละเมิดเด็กสาวมากมาย เขาเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่นางคิดว่าเป็นสามี อย่างไรก็ตามเหวิงคุยหวูยังคงไล่ตามนางอย่างไม่ลดละบนพื้นฐานของการเพาะปลูกที่สูงของเขา เมื่อวานนี้เขายังโม้กับตงว่านชิวว่าเขามีพลังมากพอที่จะเอาชนะผู้เชี่ยวชาญของตระกูลตงได้ทั้งหมดและดูถูกศิษย์ของตงอย่างสมบูรณ์ ด้วยความโกรธตงว่านชิวตกลงกันว่าถ้าเหวิงคุยหวูสามารถเอาชนะศิษย์ที่ได้กว่าของตระกูลตงได้จริงๆนางจะพิจารณาแต่งงานกับเขา อย่างไรก็ตามหากเหวิงคุยหวูล้มเหลวเขาจะทิ้งนางไว้ตามลำพัง เหวิงคุยหวูดีใจมากและตกลงโดยไม่ลังเล วันรุ่งขึ้นเขาเรียกผู้อาวุโสทุกคนในครอบครัวของเขาทันทีและท้าทายผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ของตระกูลตงอย่างเปิดเผย แม้ว่าตงว่านชิวรู้สึกหมดหนทางแต่นางก็ไม่สะทกสะท้านไม่มีทางที่เหวิงคุยหวูสามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ของตระกูลตงได้ บทที่สองร้อยห้าสิบสี่เหวิงคุยหวูผู้ยิ่งใหญ่ เหวิงคุยหวูยืนอยู่บนสังเวียนต่อสู้ดูมั่นใจ เมื่อได้ยินคำพูดของตงว่านชิวเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าน้องสาวชิวเอ๋ออีกไม่นานเจ้าจะได้รู้ว่าข้าจะชนะหรือไม่ จากนั้นเขามองไปรอบๆเหลือบมองไปที่ศิษย์ของตระกูลตงและพูดเสียงดังว่าอัจฉริยะของตระกูลตงทุกคนใครจะกล้าท้าทายข้า สมาชิกทุกคนของตระกูลตงรู้ดีถึงความตั้งใจของเหวิงคุยหวูที่จะท้าทายพวกเขา เมื่อได้ยินคำพูดที่เย่หยิ่งของเหวิงคุยหวูพวกเขาทั้งหมดก็เย้ยหยันเจ้าอาจมีความสามารถแต่เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะเอาชนะศิษย์ของตระกูลตงทั้งหมดได้ ในบรรดาศิษย์ทั้งหมดมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนในขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับเก้าและแม้แต่ศิษย์ผู้อาวุโสอีกสองคนในวัยยี่สิบของพวกเขาที่ไปถึงจุดสูงสุดระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ทันทีที่เขาพูดศิษย์ของตระกูลตงที่ระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณก็บินเข้าไปในเวทีต่อสู้ เหวิงคุยหวูหากเจ้าต้องการเอาชนะศิษย์ของตระกูลตงเจ้าต้องเอาชนะข้าก่อนเยาวชนที่ไปที่สังเวียนต่อสู้นั้นสูงและแข็งแกร่งเขามีพลังหนาแน่นและดูเหมือนมีกำลังมาก เหวิงคุยหวูเหลือบมองเขายิ้มอย่างชัดแจ้งแล้วพูดว่าตงหลี่เนื่องจากเราทั้งคู่อยู่ในขั้นกลางของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับเก้าเราจะตัดสินผู้ชนะด้วยจังหวะเดียวหรือไม่ ตกลงชายหนุ่มร่างสูงพยักหน้า แล้วทั้งสองก็หยุดพูดรัศมีของทั้งคู่สูงขึ้นและพวกเขาจ้องตากัน วินาทีต่อมาพวกเขาเริ่มโจมตีเกือบพร้อมกันตงหลี่ต่อยหมัดของเขาขณะที่เหวิงคุยหวูใช้กรงเล็บของเขา หมัดสายฟ้า กรงเล็บแห่งแดนมรณะ การโจมตีทั้งสองของพวกเขานั้นทรงพลังโดยเฉพาะของเหวิงคุยหวูฝ่ามือของเขาด้วยกรงเล็บที่ระเบิดด้วยความเศร้าโศกกลายเป็นสีดำสนิท บูม ทั้งหมัดและกรงเล็บชนกันทำให้เกิดเสียงระเบิด ไม่นานหลังจากนั้นผู้ชมเห็นตงหลี่ถูกโยนออกจากสนามฝึกการต่อสู้เหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ตกลงไปที่พื้น สนามฝึกการต่อสู้ทั้งหมดเงียบลงจนได้ยินเสียงเข็มตกลงมา เนื่องจากการเพาะปลูกของพวกเขาเหมือนกันไม่มีใครเชื่อว่าตงหลี่สามารถเอาชนะเหวิงคุยหวูได้ภายในจังหวะเดียว ไม่นานหลังจากนั้นศิษย์ที่อยู่รอบๆทั้งหมดก็คุยกันเรื่องการแข่งขันทำให้เกิดความโกลาหลขึ้น มันคือกรงเล็บนรกข้าไม่เคยคาดหวังว่าเหวิงคุยหวูจะฝึกฝนทักษะเฉพาะของตระกูลเหวิง ไม่เลวแรงมากจริงๆมันคู่ควรกับทักษะการต่อสู้ระดับสามที่ต่ำกว่า ฮึแล้วถ้าเขาปลูกฝังกรงเล็บนรกไม่มีทางที่เขาจะเอาชนะศิษย์ของตระกูลตงทั้งหมดได้ ปรมาจารย์แห่งแหงนตงเลี่ยงกำลังนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ของผู้ชมเมื่อเขาเห็นเหวิงคุยหวูใช้กรงเล็บนรกเขาก็เริ่มขมวดคิ้ว วิสัยทัศน์ของเขาเหนือกว่าศิษย์รุ่นเยาว์ทั้งหมดอย่างแน่นอนเมื่อมองแวบเดียวเขาสามารถบอกได้ว่าไม่เพียงแต่เหวิงคุยหวูได้ฝึกฝนกรงเล็บแห่งแดนมรณะแล้วเขายังได้ฝึกฝนมันจนถึงระดับอาณาจักรที่สำเร็จเล็กน้อยด้วย ตงว่านชิวยืนอยู่ที่นั่นกับเหลียงเหยาเซียวชิงและคนอื่นๆเมื่อนางตระหนักถึงความแข็งแกร่งของเหวิงคุยหวูใบหน้าของนางก็เปลี่ยนไปและคิ้วที่โค้งของนางก็ขมวดคิ้ว ความแข็งแกร่งของเหวิงคุยหวูนั้นเกินความคาดหมายของนางโดยสิ้นเชิงเขาสามารถเอาชนะตงหลี่ได้อย่างง่ายดายซึ่งอยู่ในขั้นกลางของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับเก้า ศิษย์พี่ตงเทียนเจ้าต้องเอาชนะเวิงคุยหวูเพื่อพวกเราตงว่านชิวพูดกับชายหนุ่มรูปงามที่ยืนอยู่ใกล้ๆชายหนุ่มรูปงามตงเทียนเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญในหมู่ลูกหลานของตงเมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปีเขาได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับเก้าและมีพลังมหาศาล ตงว่านชิวไม่มีวันตกลงที่จะแต่งงานกับเหวิงคุยหวูแต่นางได้ให้สัญญาแล้ว ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่นางหวังก็คือมีคนสามารถเอาชนะเหวิงคุยหวูได้ นางสนิทสนมกับตงเทียนและเขาก็เป็นต้นแบบของนางในช่วงวัยเด็กของนางดังนั้นนางจึงหวังว่าตงเทียนสามารถช่วยนางได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นตงเทียนก็มองนางอย่างมั่นใจและพูดด้วยรอยยิ้มว่าว่านชิววางใจได้เลยตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่เขาไม่สามารถเอาชนะพวกแหนบได้ หลังจากนั้นตงเทียนก็ก้าวขึ้นไปบนสังเวียนต่อสู้ เหวิงคุยหวู่กรงเล็บนรกของเจ้านั้นทรงพลังจริงๆแต่ถึงกระนั้นเจ้าก็ยังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะเอาชนะข้าตงเทียนพูดอย่างมั่นใจในขณะที่มองตรงไปที่เหวิงคุยหวู่ ไม่ผ่านการรับรองเหวิงคุยหวู่หัวเราะและเยาะเย้ยข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายแล้วเจ้าจะรู้ว่าข้ามีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ เหวิงคุยหวู่จู่ๆโจมตีด้วยกรงเล็บที่ดุร้ายพุ่งออกมาทันทีและกระแทกไปที่หัวของตงเทียน ช่างเย่อหยิ่งอะไรเช่นนี้ตงเทียนตะโกนจากนั้นหอกยาวก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาราวกับมังกรที่โผล่ออกมาจากทะเลและแทงทะลุกรงเล็บอย่างง่ายดาย เขาเหวี่ยงหอกยาวไปที่เหวิงคุยหวู่และโจมตีเขาเหมือนพายุที่รุนแรงเงาของหอกกำลังริบหรี่และส่องแสงเจิดจ้าบนวงแหวนต่อสู้ ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมตงเทียนเจ้าเหมาะกับข้าที่จะต่อสู้อย่างจริงจังเมื่อเผชิญกับการโจมตีอย่างท่วมท้นเหวิงคุยหวู่รู้สึกยินดีรัศมีของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้งและกรงเล็บของเขาทำลายเงาหอกและหอกที่กระทบกับหอกราวกับจะฉีกสวรรค์และโลกออกจากกัน บูม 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 พวกเขากำลังต่อสู้อย่างดุเดือดแต่หลังจากผ่านไปสิบครั้งทุกคนต่างประหลาดใจที่พบว่าตงเทียนกำลังจะพ่ายแพ้ในไม่ช้าเป็นไปได้อย่างไรเหวิงคุยหวู่มีพลังมากกว่าตงเทียนซึ่งอยู่ที่สูงสุดระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ไม่นะถ้าพี่ตงเทียนพ่ายแพ้เป็นไปได้ว่าเหวิงคุยหวู่อาจเอาชนะพวกเราทุกคนได้ศิษย์ของตระกูลตงทุกคนหน้าซีด การแสดงออกของตงว่านชิวก็เปลี่ยนไปใบหน้าของนางก็ซีดทันที การแสดงออกของเหลียงเหยาก็ไม่มีข้อยกเว้นในขณะที่เขาถือว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาเป็นเทพธิดาของเขาเขาไม่สามารถยอมรับได้หากนางแต่งงานกับเหวิงคุยหวู่ บนเวทีการต่อสู้ที่ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลเหวิงอยู่นั้นเหวิงเฉินปรมาจารย์ของเหวิงเฉินและกลุ่มผู้อาวุโสต่างยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ตกใจเลย พวกเขาคาดหวังว่าเหวิงคุยหวู่จะเอาชนะตงเทียนตรงกันข้ามพวกเขาจะต้องตกใจถ้าตงเทียนไม่พ่ายแพ้ หลังจากผ่านไปหลายสิบครั้งเหวิงคุยหวู่ก็จับไหล่ของตงเทียนและฉีกเนื้อชิ้นใหญ่ด้วยเสียงกรีดร้องอันดังตงเทียนถอยอย่างรวดเร็วและหลุดออกจากเวทีต่อสู้ ฮึมช่างเป็นการสูญเสียอะไรเหวิงคุยหวู่กล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยามซึ่งก้มลงมองตงเทียน เจ้าตงเทียนกำลังโกรธเขาไม่เคยถูกดูหมิ่นเช่นนี้มาก่อนโดยเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญในหมู่ศิษย์ของตระกูลตง อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาตกตะลึงเพราะเขาพ่ายแพ้ในที่สุด หลังจากที่เขาเอาชนะตงเทียนเหวิงคุยหวู่ก็หยิ่งผยองมากขึ้นเขาชำเลืองมองไปรอบๆและพูดเสียงดังว่าความสามารถของพวกแหนบใครจะกล้าสู้อีกข้าจะไปกับนางและสู้ให้ถึงที่สุด ความเย่อหยิ่งของเขาทำให้ศิษย์ของตระกูลตงโกรธแค้นแต่ไม่มีใครกล้าท้าทายเขาเพราะพวกเขาไม่เหมาะกับเขาเลย ผู้เชี่ยวชาญของตระกูลตงอีกคนตงหัวซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณบินขึ้นไปบนสังเวียนและโจมตีเหวิงคุยหวู่ทันทีความแข็งแกร่งของเขาเทียบได้กับตงเทียนแต่ถึงกระนั้นเขาก็พ่ายแพ้หลังจากผ่านไปสามสิบครั้งเหวิงคุยหวู่ฉีกหน้าอกของเขาออกและเตะเขาออกจากเวทีต่อสู้ หากเหวิงคุยหวู่ไม่เมตตาตงหัวจะถูกฆ่าตายทันที ศิษย์ของตระกูลตงทุกคนแพ้หรือเปล่ามีใครอยากจะสู้อีกไหมเหวิงคุยหวู่ตะโกนเสียงดังในขณะที่เขาเหลือบมองไปรอบๆตอนนี้รู้สึกอยู่ยงคงกระพัน หลังจากเอาชนะผู้เชี่ยวชาญสองคนของตระกูลตงที่สูงสุดระดับเก้าของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณท่าทางที่สง่างามของเขาก็รุนแรงขึ้น ศิษย์ของตระกูลตงทุกคนตะลึงงันพวกเขาไม่เคยคิดว่าเหวิงคุยหวู่จะมีพลังมากขนาดนี้เนื่องจากเขาได้เอาชนะศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดสองคนคือตงเทียนและตงหัวแล้วใครเล่าจะหยุดเขาได้ ความแข็งแกร่งของเหวิงคุยหวู่ทำให้ศิษย์ทั้งหมดตกตะลึงเกิดความเงียบงันและไม่มีใครกล้าก้าวขึ้นไปบนสังเวียน ใบหน้าของตงว่านชิวซีดเขาสามารถเอาชนะลูกศิษย์ของเราทั้งหมดได้จริงหรือ ข้าจะแต่งงานกับเขาจริงๆเหรอ นางส่ายหัวอย่างหนักแล้วตัดสินใจเงียบๆนางยอมตายดีกว่าแต่งงานกับไอ้สาระเลวที่ไร้ศีลธรรมคนนี้ ในขณะนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าจากระยะไกลเนื่องจากความเงียบงันในสนามฝึกการต่อสู้ขั้นบันไดจึงฟังดูกระทันหันเป็นพิเศษ ฝูงชนหันศีรษะและเห็นคนใช้และเด็กหนุ่มอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดปีกำลังเดินมาทางพวกเขา หลังจากที่พวกเขาเหลือบมองพวกเขาสั้นๆพวกเขาหันกลับมาอีกครั้ง